والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญ ความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณีต่อบ่าวของพระองค์ถึงได้รับความดีงามนี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับพี่น้องครับเราพูดคุยกันถึงเรื่องราวของท่านนบีอิบรอฮีมท่านนบีอิบรอฮีมได้ค้นหา สัจจะ ความเป็นจริงยืนหยัดนะอันอะกีดะห์แล้วท่านก็เป็นตัวอย่างของการพินิจพิจารณาในการดลบันดาลและการสร้างสรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่อยู่รอบตัวเราตัวเราชั้นฟ้าชั้นเดียวกันฟ้าเดียวกันผืนดินเดียวกัน และครับสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงมันไม่สามารถที่จะสร้างตัวของมันเองได้ทำไมมีดวงดาว ทำไมมีดวงจันทร์ทำไมมีดวงอาทิตย์ทำไมมีสรรพสิ่งเหล่านี้มันถูกบังเกิดมาด้วยกับความบังเอิญกันนั้นหรือหรือว่ามันสร้างขึ้นมาเองด้วยกับธรรมชาติ ท่านนบีอิบราฮิมจึงเป็นตัวอย่าง ที่ พินิจพิจารณาในการสร้างสรรค์ของอัลลอฮ์ครับอย่างที่นำเรียนก่อนหน้านี้มารอบบีใครคือพระเจ้าของฉันล่ะ วะซาตะไลละตินรออาอิบรอฮิมกาวกะบันฟากอละฮาซารอบบีท่านนบีอิบราฮิมในคืนหนึ่งได้เห็นดวงบรรดาดวงดาวก็คิดว่านี้น่าจะเป็นพระเจ้าแน่ละครับวะลัมมากอบัลเกากะบูต่อมาครับเมื่อเวลาเช้า ดวงอาทิตย์นะครับได้ โผล่ขึ้นมา ทำไมครับบรรดาดวงดาวก็หายอันตรธานหายไป ท่านนบีอิบราฮิมได้กล่าวว่าอย่างไรครับกอลาอิบรอฮีมุลาฮาซะไลซะบิร็อบบิเหล่านี้บรรดาดวงดาวทั้งหลายเนี่ยมันอ่อนแอมาก มันไม่ใช่พระเจ้าถ้าพระเจ้าจะต้องคงอยู่สิครับต่อมาอะไรขึ้นเกิดเกิดขึ้นครับ วะรออัลอิบรอฮีมุลกอมารอฟากอละร็อบบีนะครับมันเมื่อเมื่อเห็นดวงจันทร์เต็มดวงขึ้นมานะครับบนท้องฟ้า ปรากฏว่าท่านนบีอิบราฮิมก็บอกดังนี้นะครับคือเป็นการพินิจพิจารณาในการครุ่นคิดและก็ใคร่ครวญของท่านบอกว่าอ๋อนี่น่าจะใช่นะกอมัดเนี่ยดวงจันทร์มีแสงสว่างนะครับฮาซารอบบีนี่น่าจะใช่นะฉันค้นหาความเป็นจริงอยู่ปรากฏว่าอะไรครับ วะละมากอบัลกอมัรเมื่อ ดวงจันทร์ได้อันตรธานอันตรธานลับหายไปจากท้องฟ้าท่านนบีอิบราฮิมก็บอกว่าอย่างไรลาฮาซาไลซาบิร็อบบีนี่ไม่ใช่พระเจ้าของฉันไม่ใช่พระเจ้าแล้ว เพราะอะไรครับวะตอละอิสวะตอละอิสวะตอละอะติชัมฟะกอละอิบรอฮีมุฮาซาร็อบบีฮาซาอัคบัร อิบราฮิมนบีอิบราฮิมเห็นแล้วว่าอ๋อดวงจันทร์ไม่มีแล้วล่ะมันหายลับไปทีนี้อะไรครับวาตอละอาติชัมชัมอัชชัมซึ่งแปลว่าดวงอาทิตย์นะฮะ ดวงอาทิตย์มันก็ มานะครับดวงใหญ่ๆอย่างที่เนี่ยดวงอาทิตย์เดียวกันนะครับ ผืนฟ้าเดียวกันแตกต่างกันและแต่ละประเทศแต่ละพื้นที่เท่านั้นแต่มันก็คือดวงอาทิตย์เดียวกัน เราพิจารณาในการบันดาลและการสร้างสรรค์ของอัลเลาะห์เหมือนดังที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะครับได้พิจารณาบอกว่าอย่างไรครับฮาซาร็อบบีฮาซาอักบัรนี่แหละคือพระเจ้าของฉันอย่างแน่นอนเพราะอะไร เพราะเพราะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยอักบัรมันใหญ่มากนะครับใหญ่โตมากๆเลยนี่น่าจะต้องเป็นพระเจ้าแต่อะไรเกิดขึ้น วะลัมมาฆอบติชัมฟิลไลอะไรที่ทำให้ดวงอาทิตย์ได้หายไปแน่นอนครับอัลไลลูก็คือ กลางคืนอันมืดมิด ดวงอาทิตย์ที่ใหญ่มากมายอักบัรใหญ่ที่สุดมันก็อันตรธานหายไปละ ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามบอกว่านี่ไม่ใช่พระเจ้าทั้งหมดทั้งบรรดาดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ทั้งหมดไม่ใช่พระเจ้าแต่เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์พระเจ้าได้สร้างสรรค์มันขึ้นมากอละอิบรอฮีม ฮาซาไลซะบิร็อบบีและอะไรล่ะครับอินนัลลอฮะฮัยยุนลายะมูตถ้าหากว่าสิ่งเนี้ย ดูสิ แต่ถ้าว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพระเจ้าฮัยยุนลายะมูตนะครับผู้ทรง เป็นไม่ไม่ตายลายะมูตนะครับ ทรงนิรันดร์นั่นคือลักษณะของอัลลอฮ์ นะครับอินนัลลอฮะบากิลลายะกีบพระเจ้าคืออัลลอฮ์นั้นพระองค์ผู้ทรงอยู่บากินตลอดเลยนะครับ แล้วก็จะไม่ไปไหนคือพระอันนั้นคือลักษณะของอัลลอฮ์นะครับอินนัลลอฮ์ละกาวกวียุลลายักลายักบิลู ลายัก บิฮูชัยอุนไม่มีอะไรที่จะมาเสมอเหมือนพระองค์ได้ครับไม่มีอะไรที่จะทำให้พระองค์นั้นหายไปนั่นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ท่านอิบราฮิมก็บอกต่อไปครับว่าวัลเกากาบูดออีฟุน บรรดาดวงดาวมันช่างอ่อนแอเหลือเกินดออีฟนะครับยักลิบุฮุซุบดวงดาวแพ้อะไรครับ ดวงดาวแพ้อะไร ดวงดาวมันก็แพ้เอาซุบคือเวลาเช้ามาเนี่ยครับบรรดาดวงดาวมันหายอย่างที่เราได้เห็นทุกวันเราคิดและก็ใคร่ครวญ ท่านนบีอิบราฮิมได้บอกต่อไปเรานึกถึงต่อไปนะครับนั่นก็คือวัลกอมารูดออีฟุน อะไรที่ทำให้ดวงอะไรที่ทำให้ดวงดวง ดวงจันทร์หายไป นะครับและอะไรที่มาแทนที่มันนะครับดวงจันทร์เนี่ยนะครับมันแพ้อาชัม ดวงอาทิตย์เวลาครับเวลาอัสซูเวลาเช้ามาเนี่ยครับดวงจันทร์มันหายไปแล้ว วะชัมซุดออีฟนะครับและเช่นกัน ดวงจันทร์อ่ะดวงอาทิตย์ก็แพ้ทำให้มันอันตรธานหายไปทั้งที่มันใหญ่ที่สุดอะไรคือสิ่งที่ทำให้ดวงอาทิตย์แพ้ ชนะหรือมีใครชนะเหนือมันแน่นอนครับยากะลีบูฮุลไลครับเวลากลางคืนมาเนี่ยการสลับหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันของกลางวันและกลางคืนเนี่ยเป็นน้องครับว่ายุคลิบูฮานะครับ แล้วก็อะไรครับแต่ว่าแต่ถ้าว่าอันไหนนะครับมันก็แพ้อีก ดวงอาทิตย์ก็เช่นการแพ้อะไรครับบรรดาก้อนเมฆเล็กๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะเห็น ดวงอาทิตย์ได้แล้วนะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงช่วยเหลือ วะลายันซุรนีวะลายันซุรูนียุซนิเกากับลิอันนะฮุดอยบรรดาดวงบรรดาดวงดาวทั้งหลายเนี่ยคือคนในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่พากันกราบไหว้บูชาบรรดาดวงดาวดวงอาทิตย์ดวงจันทร์มีความเชื่อบูชาไฟ บูชาบรรดาดวงดาวบูชาท้องฟ้าบูชาคนเป็นคนที่ตายไปแล้วก็มีอย่างมากมายนะครับในยุคนั้น วะลาจันซุรุนิกอมัตลิอันนะฮูดออีฟไม่ว่าจะเป็นบรรดาดวงดาวอันกอมัตดวงจันทร์วะลาตันซุรุลิชัมลิอันนะฮาดออีฟทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลาม ได้พินิจพิจารณาบอกทั้งหมดไม่ใช่พระเจ้าแล้ว ฮาซาร็อบบีอัลลอฮุอักบัร ลิอันนัลลอฮ์ฮัยยุนลายะมุตอัลลอฮ์ผู้ทรงไม่เป็นผู้ทรงไม่ตายอัลลอฮ์ทรงนิรันดร์ วะบากิลลากีพระองค์ทรงอยู่ วะกาวะกอวิยุลลายักลิบูชัยไม่มีอะไรที่มาชนะเหนืออัลลอฮ์ได้นั่นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นนี่คือการวิเคราะห์ใคร่ครวญของท่านนบี อิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเป็นนะครับนี่คือส่วนหนึ่ง ท่านเวลาที่เราเห็นดวงจันทร์ดวงดาวเวลาเราไปต่างจังหวัดเราไหนก็แล้วแต่เป็นนะครับเวลาเราเห็น ทะเลอัลฮัมดุลิลละห์ใครเป็นผู้ที่บันดาลสร้างสรรค์เราเห็นภูเขา สรรพสิ่งเหล่านี้ที่อัลลอฮ์ทรงพจนาตำรัสคอลกัสสมาวาติวามาฟิลอัดอัลลอฮ์ได้ทรงสร้าง ดวงดาวดวงจันทร์บรรดาดวงดาวดวงจันทร์ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงสรรพสิ่งทั้งหลายที่พระองค์ได้ทรงบันดาล ภูเขามันเกิดขึ้นมาเองหรือแมลงวันตัวเล็กๆมันเกิดขึ้นมาเองกันนั้นหรือสิ่งเหล่านี้ มันบังเอิญใช่ไหมผู้ศรัทธาคิดบวกเลยแต่คิดอย่างที่เป็นผู้ที่ศรัทธาว่าสิ่งต่างนี้ฮาซาอัลลอฮฺอัลลอฮฺผู้ทรงสร้างอัลลอฮฺผู้ทรงสร้างสรรค์ ต่อมาท่านนบีอิบราฮิมได้เรียนรู้จากสิ่งที่ท่านได้มองรอบตัวของท่านร็อบบีอัลลอฮ์นะครับท่านได้ บอกนะครับว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าของฉันร็อบบีร็อบบีอัลลอฮ์เอาร็อบบีอัลลอฮ์ วะอารอฟะอิบรอฮิมอันนัลลอฮ์ร็อบนะครับนบีอิบรอฮิมได้รู้แล้วแหละนะครับว่าอารอฟะอิบรอฮิมแท้จริงดังนั้นอัลลอฮ์คือพระเจ้า ลิอันนัลลอฮะลิอันนัลลอฮะให้ยืนลายะมูตเพราะพระองค์ผู้ทรงเอกะพระองค์ผู้ทรงนิรันดร์นะครับไม่ไม่ตายพระองค์ผู้ทรงอยู่ครับให้ยุนลายะมุต วะอันนัลลอฮะบากิล ลายะกีบอัลลอฮ์ผู้ทรงนิรันดร์ครับและพระองค์ผู้ทรงอยู่อันนัลลอฮ์กอวิยุลลายักลิบุชัยอรอฟะอิบรอฮีมอันนัลลอฮ์รับบุลเกากะบะอัลลอฮ์คือใคร อะไรเล่าดังที่ท่านนบีอิบรอฮีมก็บอกนะครับว่าสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างทั้งหมด วะอารอฟะอิบรอฮีมุอันนัลลอฮะร็อบบุลเกลกับอัลลอฮ์คือพระเจ้า พระผู้อภิบาลนะครับบรรดาดวงดาวต่างๆอัลเกากับวะอันนัลลอฮ์ร็อบบุลกอมัรพระองค์คือผู้ทรงสร้างบันดาล ดวงจันทร์วะอันนัลลอฮะร็อบบุชัมพระองค์ผู้ทรงบันดาลพระองค์ผู้ทรงสร้างสรรค์ผู้ทรงกำหนดให้มีดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ร็อบบุลอาลามีนอัลลอฮ์นั้นคือพระเจ้าแห่งสากลโลกทั้งหลายนี่คืออัลลอฮ์องค์เดียวนะครับ วะฮัดัลลอฮ์อิบรอฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับอัลลอฮ์ได้ทรงให้ทางนำแด่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามวะฮัดัลลอฮ์อิบรอฮีมวะจะอะละฮูนบียันและอัลลอฮ์ได้ทรงให้ท่านนบีอิบรอฮีมนั้นนบียันนบียัลลอฮ์นบียุลลอฮ์เป็นนบีที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้ท่านมาบอกตักเตือนกับบรรดากลุ่มชนของท่าน วะฮัดัลลอฮ์อิบรอฮีมวะจาละฮูนบียันคอลีลันและเป็นคนที่เป็นผู้ที่อัลลอฮ์ทรงรัก นะครับทรงรักมากวะอามารัลลอฮุอิบรอฮีมไอยะดะอูนเกามะฮูและงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่านนบีอิบรอฮีมก็คือการเรียกร้อง อัลลอฮ์ได้ทรงสั่งใช้ครับว่าอามารัลลอฮุอิบรอฮีมไอ ไอยะดะอูยะดะอูยะดะอู ยะดะอูเกานะครับกลุ่มชนของท่านเกามะฮูวายามนะอะฮูมินอิบาดะติอัสซามแล้วก็ทรงสั่งใช้ท่านนบีอิบราฮิมให้ประกาศบอกเขาหักห้ามปรามพวกเขายับยั้งพวกเขานั้น จากกลุ่มชนของท่านนั้นให้ไม่ให้ ไปกราบไหว้บูชาต่อบรรดาอิบาดะตินอัสซามนะครับต่อบรรดาเทวรูปที่พวกเขาได้สร้างมันมาด้วยกับมือนะครับนั่นคืออิบราฮิม อะลัยฮิสสลามนะครับท่านนบีอิบราฮิมได้เริ่มนะครับหรือก่อนหน้านี้ก็ตามเรียกร้องเชิญชวนด้วยกับการยืนหยัดของท่านนบีอิบราฮิมครับ ดะวะตุอิบรอฮีม วะดะอาอิบรอฮีมุกอมะฮุอิลัลลอฮิวะมะนะอะฮุมมินอิบาดะตินอัสนามนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามได้เรียกร้องดะอาอิบรอฮีมกอมุฮูครับ เรียกร้องเชิญชวนพวกเขาไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะกับการเรียกร้องเราพยายามที่จะบอกกับพวกเขานะครับว่าอะไรคือสัจธรรมนะครับแต่ที่นำเรียนนะครับต่อมาเรื่องราวของท่านนบีเนี่ยมันรู้ไป ข่าวนั้นรู้ไปถึง กษัตริย์ที่ชื่อนัมรูดนะครับ อามามะมาลิกก็มีการนำตัวท่านนบีอิบรอฮีมมาอยู่ต่อหน้ากษัตริย์ที่อ้างตัวเป็นพระเจ้า อาณารอบบุกุมุนอาลาเป็นคำกล่าวว่าฉันคือพระเจ้า นะครับเหมือนกับคำกล่าวของฟิรอูนหรือนัมรูดก็หรือนัมรูดก็ตามบอกท่านเป็นความเย่อหยิ่งจองหองอาณา รอบบุกุมุนอาลาฉันเป็นพระเจ้าของบรรดาพระเจ้าและโดยฉันเป็นพระเจ้าของพระเจ้าอิบรอฮีมนี่คือคำกล่าวอย่างจริงยะโส ของมาลิกหรือกษัตริย์ ในยุคนั้นที่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามได้ถูกนำตัวไปแต่การยืนหยัดของท่านนบีอิบรอฮีมอะไรจะเป็นอย่างไรต่อไปโอกาสหน้าเพียงครับเราพบกันใหม่นะครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.